ฉันชื่อสมพรลวงพลอืมก็เป็นพังผืดจับ พวกจับตามนิ้วตามข้อ แล้วก็อาการก็แย่ทำงานก็ไม่ไหว ก็มีอาการแย่มากอ่ะ ก็ ก็เลยไปหาหมอก็ไม่หายสักที ก็หมอบอกว่าไขมันเป็นไอ้พวกอะไรอ่ะ พวกพังผืดอะไรเงี้ยนะ มันก็อาการแย่ไปหาหมอกี่ครั้งหมอก็ให้ยามาก็ไม่เคยหายสักทีนึงก็เลยเอาเอนไซม์ไปลองกิน ก็เอาเอนไซม์มาลองกิน มันก็กินสักอาทิตย์ก็มันก็ดีขึ้น ดีขึ้น อันนี้เราก็อยากก็จากที่เราทำงานไม่ได้เลย เราก็ดีขึ้นตามลำดับ
มันดียังไงครับดี
มันดีแบบมันยังไงอ่ะ มันก็รู้สึกว่าตอนแรกกำมือไม่ได้ ตอนนี้มากำมือได้ แล้วก็ถอดไพ่มือไปข้างหลังก็ไพ่ไม่ได้ แล้วก็เราก็รู้สึกเจ็บปวด แต่ตอนนี้มันก็อาการดีขึ้น ตอนนี้ทำอะไรก็ทำได้ มันก็รู้สึกดีขึ้น มือก็ไพ่หลังได้ แล้วก็มันก็รู้สึกดีอ่ะ ก็ดีแบบดีน่าใจหาย แล้วก็ลุกขึ้นก็โอย นั่งก็โอย จะทำยังไงมันก็รู้สึกเจ็บปวดไปหมดอ่ะ แต่ตอนนี้พอมาเจอเอนไซม์เรากินรู้สึกดีมาก แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ที่เป็นโรคอย่างดิฉันเนี่ย ให้มากินเอนไซม์ มันก็มันได้ชีวิตใหม่ เหมือนอย่างกับเขาให้ชีวิตใหม่กับเรา คิดว่าจะไม่หาย มันก็เกิดหาย ใครที่มีอาการอย่างดิฉันโรคที่เป็นพังผืดเนี่ยก็ขอแนะนำให้มากินเอนไซม์แล้วจะดีขึ้นจะได้ชีวิตใหม่ขึ้น